They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air. He would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh.
เด็กๆเรียนพิเศษกันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ออกไปบ้านแม่น้ำค่ะ ทำความสะอาดนะคะ กับเลโอ
Love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining. Or something cliche like ooh.
ก่อนไปที่บ้านนะเรามาแวะที่ร้านนี้ก่อนอะชื่อร้านอะไรอะบอมมู คือเป็นร้านที่ผ่านประจำประจำก็เลยอะลองแวะดู แล้วข้อดีของร้านนี้คือนี่จอดรถแล้วก็แบบถ่ายวิวตรงนู้นได้เขาเขียนว่าขายพิซซ่ากับสปาเกตตี้นะคะ แล้วดูเป็นร้านเก่าแก่มากเลยอะและอาคารสวยอะ อุ๊ยเดี๋ยวก่อนนี่ช้างไทยหรือเปล่าอะ ร้านแบบดูสวยวินเทจมากเนี่ย โล่งเป็นโถงอะคือแบบทำดีมาก แล้ววิวข้างนอกคือมองไปปราสาทอินุยาม่าวิวดีมาก เมนูก็เป็นแบบไม่มีรูปนะคะตัวอักษรหมดเลย ก็เป็นเหมือนกับว่าร้าน local อะค่ะ แต่ดูแล้วคนมาตลอดนะคะเนี่ย แล้วข้างนอกตรงนี้เป็นต้นซากุระนะคะ ถ้าแบบว่ามาตอนซากุระบานคือแบบต้องมาร้านเนี้ย ตรงโน้นมีเครื่องดนตรีวางอยู่นะคะ เชลโลกับเปียโนหรือเปล่า คือเขามีไลฟ์ด้วยนะคะ เอ่อ ดนตรีสด อาจจะเล่นเปียโนตรงนั้นหรือเปล่า ประมาณแบบวันพุธอะไรอย่างเงี้ย สัปดาห์ที่สองของเดือนอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบชอบวิวปราสาทอะ ชอบที่ตรงแถวนี้อยู่แล้วตรงถนนตรงเนี้ย มันแบบมองไปฝั่งนั้นเป็นแม่น้ำแล้วปราสาทแล้วมีภูเขาอะไรเงี้ยดูสวยอะ สปาเกตตี้เห็ดของเลโอค่ะ แล้วก็อันนี้ของบีนะคะ เดี๋ยวดูว่าอร่อยไหม ราคานี่คือ พันห้าร้อย เยนนะคะ ราคาก็แบบ เรียกว่าอะไรก็เท่าร้านอื่นๆทั่วไปอะ ก็อร่อยกว่าร้านในห้างอะ ร้านที่เราเคยไปกินที่ว่าแพงกว่าร้านไซเซเรีย ร้านเนี้ยอร่อยกว่า ราคาพอๆกัน อร่อยปะ แล้วก็นี่เป็นพิซซ่าแอนโชวีนะที่เลโอสั่ง ขนาดไม่ได้ใหญ่มากกินพอเหมาะสองคนพอดี แต่บรรยากาศร้านอะดี มันมีความเป็นเหมือนในเรื่องสักเรื่องหนึ่งของจิบุริ คือมีความเก่าหรืออะไร หรือวินเทจหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วดนตรีดี เกือบไม่หมด คือมันแบบเยอะมาก อันนี้เรานั่งนั่งอยู่ใช่ไหม โอ้โห มีคนใหม่เต็มเลย ที่เมื่อกี้ดูว่างๆอ่ะ จะเต็มหมดแล้วค่ะที่นั่ง โอ้ย อิ่มมาก ทีนี้ก็ไปทำงานกันเนี่ย มองไปตอนนี้มันแบบมันโอเคมากเลย ชอบวิว อากาศไม่ค่อยสดใสเลย อึมครึมมืด ถ้ามาแบบท้องฟ้าสีฟ้าๆนะคะ แล้วตรงเนี้ยซากุระบานคือสวย ที่เคยมาปั่นจักรยานกับป้าป่าปีหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็เป็นสะพานที่เราข้ามประจำประจำนะ อืม ป่ะ แล้วก็นี่ ตรงนี้คือร้าน
Ooh, they would be together. Ooh. Then one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful.
เคลียร์บ้านกันต่อค่ะ
And maybe I'll call you my sweetheart and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. You look.
เคลียร์ของเสร็จเรียบร้อยค่ะ อุ้ยลืมปิดผ้าม่านดีๆ ก็เหมือนเดิมอ่ะ เดี๋ยวเอาผ้าไปซักกัน ระหว่างรอไปหาของหวานกินเล่นที่คุราซูชิ แต่ตามต่างจังหวัดเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือที่จอดรถนะคะ ร้านไหนหรือที่ไหนมีที่จอดรถเยอะคนจะมาอย่างที่เนี่ยเหมือนกันนะเขามาเพราะแบบที่จอดรถเยอะแน่ๆเลยอะเหมือนที่แถวบ้านเราอะที่จอดรถไม่ค่อยมีก็ไม่ค่อยอยากไปหลบความหนาวในร้านดีกว่าดูเมนูช่วงนี้สิมีโอโทโร่ค่ะแล้วก็มีเนื้อวากิวที่ชอบเอออาจจะสั่งมากินสักอันหนึ่งแล้วก็มีจูโทโร่นะคะสังเกตราคาราคามันไม่ร้อยเยนนะคะเนี่ยคำหนึ่งแบบสามร้อยเยนสามร้อยแปดสิบเยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ชวนมากินของหวานสั่งซูชิซะงั้นกินเยอะมากนึกว่าเมื่อกี้จะอิ่มแล้วยังกินได้อีกของมีมีเท่านี้นะคะไอติมวานิลาช็อกโกก็ได้เวลาไปเอาผ้าค่ะเนี่ยแป๊บๆก็หมดเวลาอีกแล้ววันๆเดี๋ยวก็จะมืดแล้วสี่โมงก็จะมืดแต่เดี๋ยวต้องไปอีออนต่อไปธุระ เอ ที เอ็ม กับไปซื้อของให้ลูกค้าเพิ่มและของยังกองเต็มบ้านเออ กลับมาอีกรอบค่ะเตรียมที่นอนทำความสะอาดแล้วก็เสร็จ
His mind picked up a pen and paper and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining. Or something cliche like ooh, baby, I only want you. It's true. And then he said, I wrote you a love song and I tried to make it beautiful. It's a song about your sweet, sweetheart and how nobody can steal me away. Yeah, I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. As he sang, she started to dance, grabbed his arm and
แล้วก็มาออกไปอีออนกันต่อทีนี้โอ้เดี๋ยวมากลับมานะพวกหนูกินข้าวเสร็จแล้วเตรียมตัวเข้าบ้านพร้อมป้าป่านะ มากันทุกวัน ไม่รู้จะยังมีอยู่ไหมนะคะเนี่ยของที่ลูกค้าจะซื้อ เออหมดไปแล้วแน่เลยอ่ะอุ๊ยยังเหลืออยู่ยังเหลือ อุ๊ยอุ๊ยยังมี
あんま、あんま、これこれ。
อืมมีแต่แบบขวดสวยๆอ่ะ แล้วก็ซื้อไอติมให้ป้าป่าด้วยลูก อันนี้น่ารักลูก นี่นะเอาอะไรอ่ะลูก อันนี้ไหม โอเค ต้องหยิบอันที่ลดราคา อันนี้ก็เป็นนาเบะสำหรับแบบกินคนเดียวอ่ะ ง่ายๆ ไม่ต้องซื้ออะไรเยอะแยะ อันนี้ต้มยำประมาณแบบซุปต้มยำใส่ข้าว มันจะอร่อยไหมไม่รู้ แล้วก็นี่ต้องมีติดบ้านไว้ว่าทุกคนชอบอ่ะ ต้มยำกุ้ง อร่อยจริง เนี่ยชอบมีความน่ารักเนี่ย เนี่ย อันนี้ฮาโมรินากะ ที่แบบป่าชอบ แต่แบบเด็กบ้านเราเขาโตกันหมดแล้วอ่ะ เขาก็จะไม่ค่อยซื้อพวกขนมหรือของเล่นหรืออะไรเหมือนตอนเป็นเด็กอ่ะ ก็จะแบบเน้นกินข้าวมากกว่าเนี่ยอย่างของวันปีใหม่ของขวัญวันคริสต์มาสอะไรเงี้ยไม่มีใครเอาอะไรเลยนะ ไม่มีใครอยากได้อะไรเลย นอกจากลีนาซื้อทามากอจิไป อันนั้นอันเดียว พวกขนมก็มีขนมจากเมืองไทยเยอะแยะมากมายนะ ก็เลยไม่ต้องซื้ออะไร โหโชคดีก็เกือบจะหมดแล้วค่ะเนี่ย มาทันรีบซื้อก่อน แต่คือเราจะไม่รู้เลยนะว่าข้างในคืออะไร แล้วแบบของในร้านก็หลากหลายเหลือเกิน ไม่รู้อะไรจะอยู่ในนี้เลย อืมอืม แมวใช่ปะมาดูก่อน คือรุ่นพวกเนี้ยเนี่ยออกมาขายผู้ใหญ่นะคะเนี่ยอย่างเงี้ยคือแบบ เอ๊ะ เอิ่ม ก็ต้องเป็นผู้ใหญ่อะถึงจะซื้อ <laughs> ถึงจะกด อันนี้นี่นะไม่รู้จักคินนิคุมัง นี่มันเฟอร์บี้แล้วแบบเขาเขียนว่า Retro Furby คือเฟอร์บี้รุ่นนี้กลายเป็น Retro ไปแล้วเหรอหมายว่าอันนี้น่ารักนะ มันดูแบบใช้ประโยชน์ได้จริงหรือเปล่า อ๋อ อันนี้เป็นเค้กที่ดังๆที่นาโกย่านะคะปิโยริน อันนี้ก็ทีมดราก้อนทีมของนาโกย่า แถวนี้ก็เป็นสไตล์แบบว่าสำนึกรักบ้านเกิดหรือเปล่า อันนี้ผีอ่ะ อันนี้ดูมีความน่ารักหน่อย อันนี้เป็นแบบมีมีไฟใช่ไหมลูก อันนี้น่ารัก นี่นะบอกอันนี้มะหมาชอบ แต่ว่ามะหมากดมันก็ไม่มีทางจะออกมาเป็นแบทแบทสมารุไง นี่ก็น่ารักเนาะเป็นม้าหมุน
いや、これ。
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นตัวน้องกุเดทามะเลยอ่ะ น้องไข่ไม่ดังแล้วนะเนี่ย แต่คือพวกนี้สามารถสั่งได้นะคะ จะมีขายเป็นเซตเลยไม่ต้องกด เอออันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก อันนี้ก็โอเคนะ
気になる。
ก็เอาไว้กดบนรถบัสอะลูกเวลาจะลง ล็อกวางตรงนี้ก็ไม่มีร้านไหนมาเช่าเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ชอบคิดไปว่าแบบ เอ๊ะ ร้านเขาจะอยู่ได้ไหมเนี่ย วันๆเขาขายได้เท่าไหร่อะอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบพอค่าเช่าค่าจ้างคนไหม เพราะที่นี่มันคนน้อยจริงๆอะค่ะ นี่ขนาดวันอาทิตย์ร้านนั้นก็แบบ เอ๊ะ มีคนเข้าไหมเนี่ย เนี่ยลูกร้านใหม่ โอ้ย ออกมาแล้วก็หนาวเลย แล้วลินนะไม่เคยใส่เสื้อกันหนาวอะเซเว่นจ่ายบัตรอีกเหมือนเดิมฮะ
He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining. Or something cliche like, ooh, baby, I only want you. It's true. And then he said, I wrote you a love song and I tried to make it beautiful. It's a song about your sweet sweetheart and how nobody can steal me away. Yeah, I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. As he sang, she started to dance, grabbed his arm and took his hand.
อย่าหวีแรง ไม่น้องเขาเป็นเด็กขนไม่ดีไง ขนพันง่ายมากอะ
軽くやってもこ朝いっぷんวันนี้爪เล็บแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะじゃあね。
'Cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining. Or something cliche like, ooh, Baby, I only want you. It's true. And then he said, I wrote you.